ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับเราก็มาช่วย ลุงหว่างนะครับเอารถมาซื้อวัสดุนะครับที่ร้านหจกนะครับศิริธรรมนะครับ
น้อย
ศิริธรรมโฮมโฮมช็อปนะครับเซ็นเตอร์
โอ้ลืมมันนั่นแหละได้บาทนี่
เลยจังเอา
กอกนะ
เลยจังเอา เลยจะไปซื้อไหม
เออไปซื้อไม่เนาะ
อืมซื้อ ครับอันนี้ก็ท่อนะครับ ท่อสี่หุนนะครับสองเส้น อันนี้ก็เป็น ฝาเชล่านะครับขนาด อ่าสิบห้า
แล้วก็คนงามๆเป็นคนขึ้นให้
สิบห้าเซน นะครับสิบห้าเซนนะครับจำนวน
ว่ามุมสี่ตัว
อืมอ่าแล้วก็เหล็กนะครับ เหล็กเขาเอิ้นเหล็กอย่างเหล็กนิ้วบ่เหล็กอย่างก็
สองหุ่น
เหล็กสองหุนนะครับหนึ่งเส้นนะครับ เนี่ยย่องแค่ละ ยัดใส่รถรถ นะครับ มันนี้ครอบ ครอบข้างฝากัน กันน้ำลอดป่องนะครับ อ่าสี่สี่สี่อันบอก กันน้ำลอดป่องอ่ะ นี่ นี่เอาแบบนี้แหละมันจะบ่หักเขาเฮ็ดได้นี่แหละ ชี้ไว้เด้อ นะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นพัสดุนะครับ เพื่อจะนำไป ทำบ้านลุงหว่างกกอกนะครับ นี่ลุงหว่างก็มาด้วยนะครับ มากับ หมวดฟื้นเดอร์นะครับหมวดฟื้นก็เป็น ก็เป็นรถนะครับเป็นรถ นะครับ นะครับก็ขึ้นแล้วก็จะมีฝา เชล่าสิบสองเซนนะครับหนึ่งมัดจากแผ่นจากแผ่นเนาะหนึ่งเม็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งมัดห้าแผ่นนะครับ ตาช้างอย่างดีนะครับหักไม่ได้
ไม่ได้
หล่นลงพื้นปูนนะ สามท่อน
เออเรียบร้อยบอก
นะครับ <laughs>
เดี๋ยวต้องมัดให้แน่นๆนะ
นี่ดินี่ดินี่ดิ
เรียบร้อย
เห็นแล้วบอกว่านี่นี่
เดี๋ยวเอาต่อไม่อีกตัวนึง
เออ อันนี้ละครอบนะครับ
เอา
อืมเอาไหม
ตัวนึง
อืม อยากได้อย่างจะไปชื่อเอามันถือได้นะ
เรียบร้อยครบ
เอออ่านะครับ อืม เอาอันทอใหญ่อันนั้นบ่ได้เอาบ่
เออใส่
พอชี้หุ่นน่ะ
เอาแม่
ไปถาม
นี่สี่หุ่น
ฝาปิด
หัวทออันหนึ่งนิ้ว
สี่นิ้ว
หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วกับฝาปิด ฝาปิดท่อสี่นิ้ว นี่เราบอก ในช่างบนในอ่านดู
ฝาปิด
นี่เนี่ยฝาครอบนี่เด้สี่นิ้วนี่ยังไม่ได้เลยโอ้ยอยู่ในถุง
นั่น
โอ้ย
เห็นบ่เบิ่ง
เอาถุงยืนมา ยกขึ้นมา ยกขึ้น เออยกขึ้นหวอยกบนถุงนะ นี่เอายกเทละอันเดี๋ยวสิเช็คให้
นี่นะ
เออนี่นะครับครบนะครับครบ
เอา ก็ไม่เห็นเหรอเนี่ย
เอายกขึ้นเอานี้
สามตาสัมผัส
อ่าเอาอันที่สอง อ่าอันต่อไป
ซิลิโคน
อ่านะครับอ่าสำหรับวัสดุที่ขึ้นก็ครบนะครับ
นับไปนี่คอยไปเด้อ
อ่าเอาเออบ่ให้ไปแซงดอก
เกียงกับมันยาว <laughs> มันไปเห็นเลยคือว่าละสามท่อนมัน
<laughs> เอายังยัง ยัง กอกน้ำจะไปซื้อเอานี่ไปขึ้นไปซื้อเอาเดี๋ยวเขาออกมา อ่านะครับสำหรับ อ่าคลิปนี้นะครับอ่าเราจะถอยหลังนะครับถอยหลัง เพราะว่ามันเลี้ยวได้อยู่บ่นะครับถอยหลังนะครับ นี่นะครับ
เอาอันนี้ยังไม่ได้มัดเลย
อ่าคลิปนี้ เออเอามัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
กินมันอันนี้
อืม
โอ้เอามา
เดี๋ยวเด้อ สีถอยนี่แหละ อืม เอามัดมาเถอะ เดี๋ยวยังมัดก็ได้ดอกใหญ่เขาย่างน้ำลาย
ให้ยากไหม
อืมเห็นบ่ลวดน้ำมันน่ะน้ำหากระตาน่ะ น้ำกระตา
เออ
เออมัดลวดเออบ่มัดใส่เลย
มาทางนี้
อืม นี่นะครับก็จะเป็นท่อ เอาอันบ่ได้เอาบ่อันท่ออัน นิ้วหนึ่งน่ะ มีอยู่แล้ว
มันถึงอยู่แล้ว
อยู่หัน บ่เบื้องสิบอกเอากายมานี่กายมานี่ เอากายมานี่ กายไปหัวรถมองกลางนะ เออวางเลยเอาเอาเชือกมัดมาเลย เดี๋ยวบ่เอิดเชือกมาพี่มามัดพี่ก่อนพี่ อืม เออ อืม ได้บ่
ว่าผมลืมหมดแล้วมันเป็นแมว
นี่นะเรื่องเออแล้วจะไปถามชื่อตั้งหาก นี่นี่ นี่ ที่จังแน่น อืม เออเอาเกียนเอา
แต่ถ้าเขาซื้ออันหุ่นใหญ่นี้ไปวัด บัดละต้อทอซื้อมันก็มีเปลี่ยนแล้วเนาะ
นี่อันนี้อันนี้มันมันบ่ฮักบ่
หากันแล้ว
คือนักแท้
หากันแล้ว เดี๋ยวเพิ่ม
โอ้ย เปิดฝาไปยังวะ ไกลแล้ว เอาตะแคร่นี่ไปใกล้เอาตะแคร่นี่
มันสูงโคตร สูงโคตร
นี่เอาเอาบ่เอาตัวนั้นมัดนะลวดเห็นบ่นี่นี่นี่ เออ นี่มานี่ มัดไว้เนี่ย แล้วมันแล่นหนี นี่ครับก็เป็นลวด
สงสัยสงสัยซื้อพีชอยู่แบบนี้นะ
ฮะ
ซื้อพีชเพราะว่าห้าไปต้อซื้อตัวนี้ครับ ห้าไปต้อเชื้อถอใหญ่ครับเอาท้อน้อยซื้อไม่ได้
เละ
ผมล่าง
เอาอันนี้บอก เอาในนี้เอาในนี้ หนึ่งนิ้ว ขอตอน่ะลด ลดสี่หุน
นั่นแหละนี่เขาเอาไปซบเสื้ออันนั้นเนาะอันนี้เนาะ เอาไป
ทั้งสองทอตัวนี่
แม่นนี่นี่สมมติว่ามันเป็นสามตาเนาะนี่เนาะ
อืม เออ
เอาไปซบกึบเจ้าตัวนั้นพัดเยอะเอาท้อน้อยตัวนี้มาต่อ
ทอน้อยก็ เอาทออันชุบเขานี่ลด อ่าหนึ่งนิ้วหนึ่งหนึ่งนิ้วลดสี่หุนว่าไงนี่เข้าใจแล้วบอก
อืมสั่งคะแนนสั่งนี้เปลี่ยน
โอ้
<laughs> อืม
ไปไปไป
นะ
จังไปหาเลือกเอาจังจะไปพาไปเลือก
ไปเลือกเอาทหารแล้ว
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็จะเดินทางกลับนะครับ มาซื้อวัสดุกับ นะครับกับ นี่นะครับ กับลุงหว่างกกอกนะครับ
เลือกเอาทั้งเรื่องบาท